สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่า ช่องเว้าไปแหน่หัวไปนำ ช่องเว้าไปแหน่หลงไปนำ <laughs> หลงคำเว้าไปนำ <laughs> สบายสบายเนาะพี่น้อง ตามสไตล์แท็กซี่สุวรรณภูมิ แล้วก็สวัสดีทักทายแฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้ม ชลธิชาทุกๆ ท่าน สบายดีสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้ม ชลธิชา สวัสดีอย่างเป็นทางการพุ้นนะ <laughs> ก็คือสิรู้ผลแล้วเนาะพี่น้อง ลอตเตอรี่ออกเมื่อวานนี่ โอ้ย ข้อยละเสียดาย <laughs> ไอ้เลขท้ายรางวัลสองตัวแหม มันออกทะเบียนรถข่อยแหม 09 แหม โอ้ย ซุงวดข่อยก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ งวดว่างหั้นบ่ได้ซื้อ ก็เลยบ่ถืกจ้อย <laughs> แต่ว่าพอได้ แต่ว่าก็ถืกอยู่ดอก เขาเอิ้นอิหยังก็ ถืกหวยบนดินบ่ <laughs> พอได้เงินไปเติมน้ำมันไปอันระยองอยู่ดอก คือจักสิได้ไปบ่ได้ไปบ่ฮู้ล่ะ <laughs> มื้ออื่นงานอันอยู่ระยองนะพี่น้อง คิวงานน้องแอ้มอยู่ระยองนั่นล่ะ วันที่ 3 ปั๊มเสี่ยไตบางจากพี่น้อง อำเภอแกลง จังหวัดระยองนั่นล่ะ มื้ออื่น ก็รอเบิ่งก่อนว่าสิได้ไปบ่บุ สิติดลูกค้าบ่บุ คันติดลูกค้าก็บ่ได้ไปพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจน้องแอ้มหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก็อดพี่น้อง รอต่อไปลูกสาวหล่าข่อย <laughs> รอรถตู้จากพ่อแท็กซี่สุวรรณภูมิต่อไป หรือว่าพ่อม่อน <laughs> เพราะว่ารางวัลที่ 1 ถืกแค่สองตัวพี่น้อง แม่เล็กเพิ่นเลือกลอตเตอรี่ให้นั่น 599 633 ถืกแต่เลข 6 กับเลข 3 <laughs> เมื่อวานนี้รางวัลที่ 1 ออก 607 063 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอด ก็ต้องรอต่อไป แต่ว่าพี่น้องแอ้มมันก็มีความอดทนเด้พี่น้อง เพิ่นรอ กว่าเพิ่นสิได้เข้าไปรายการดวลเพลงชิงทุนนี่ เข้าไปประกวดนี่ เพิ่นรอเป็นปีกว่าเด้ หลายๆ คนก็คือสิฮู้เนาะ ตอนเพิ่นไปรายการดวลเพลงชิงทุนแรกๆ นะ เพิ่นเว้าเกี่ยวกับประวัติให้ฟังนะ ว่าเพิ่นรอเข้ามารายการนี่ปีกว่า <laughs> ปีกว่าๆ พี่น้อง <laughs> โดนเติบเด้ อันนี้คือกันนี่ เพิ่นรอแท็กซี่ โอ้ เพิ่นรออันของขวัญจากพ่อแท็กซี่นี่ รถตู้นี่ก็ปีกว่าๆ แหละพี่น้อง สิเข้าปีที่ 2 นี่แหละ <laughs> บ่แน่งวดหน้าอาจจะได้เป็นจริง <laughs> อาจจะได้รถตู้ป้ายแดงจริงๆ <laughs> ก็ต้องรอต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ความหวัง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> ก็บ่มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวอิหยังหลายพี่น้อง กับน้องแอ้ม ชลธิชา ผู้ใดที่กำลังติดตาม ผู้ใดที่กำลังชื่นชอบในน้ำเสียง ในความน่ารักของน้องแอ้ม ชลธิชา ซุปตาร์ชานุมาน <laughs> เมื่อวานนี้ก็เห็นแม่เล็กเพิ่นลงเพจอยู่เนาะพี่น้อง น้องแอ้มเพิ่นไปอัน ไหว้ขอพร ไปสักการะองค์พญานาคศรีสัตนคราชพี่น้อง จังหวัดนครพนม เพิ่นก็ไปกับญาติพี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นไปไหว้ขอพรนำองค์หลวงปู่ศรีสัตนคราชเนาะพี่น้อง ข่าวคราวความเคลื่อนไหวน้องแอ้มก็มีประมาณนี้พี่น้อง บ่มีหยังหลาย ก็แค่มื้ออื่น ผู้ใดอยู่ใกล้ระยองพี่น้อง อยู่อำเภอแกลง ปั๊มบางจาก ปั๊มเสี่ยไตบางจากพี่น้อง มื้ออื่นอย่าลืมไปให้กำลังใจลูกสาวหล้าหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มาคุยนัวหัวม่วนตามสไตล์สบายๆ แท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่าพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหว น้องแอ้ม ชลธิชา ลูกสาวหล้าทางชาติหนุมานพี่น้อง ซุปตาร์ผู้น่ารัก <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ